แต่ผมเห็น วันนั้นเหมือนเคยมีพี่สุริยาถามนะฮะ ของ UREKA ถ้าอย่างเงี้ยมีอาการ อย่างเงี้ยมีอาการแต่ว่าทำไมชนอยู่นะ เดี๋ยวก่อนต้องวัดดีๆว่า อันนี้คือเทรนใหญ่ อันนี้คือ speed line speed line ต้องตีดีๆ เราต้องหา โซนสัมผัสให้คมๆอ่ะนี่น่าจะคมแล้วแหละ เนี่ยน่าจะใช้ได้แหละเพราะว่าตรงนี้เป็นตัวฉีกออกห่าง โอเคเนี่ยอย่างเงี้ยก็ถือว่ายังไม่ผ่านนะครับ อย่างเงี้ยถือว่านับหนึ่งได้เพราะว่ามีการเปิดกระโดดพร้อม volume ขึ้นมาแบบพิลึก แต่เราก็อย่าลืมมองว่าแบบนี้มันก็เป็นได้ แต่แบบนี้มันคืออะไรก็มันปิดแบบ negative แบบมันไม่ได้ปิดแบบ positive วันนี้มันเลยแล้วอะ ใช่ไหมเนี่ยมันบริบทต่างกัน เนี่ยใครเข้าไปไล่ตรงนี้เหมือนที่ผมเคยโดนไอทีรับเนี่ยอย่างเงี้ย สุดท้ายปิดตลาดมันก็อยู่ข้างล่างอ่ะ ก็ยังถือว่าเป็น negative อยู่เนี่ยเวลาตีเราตีให้ข้ามแต่ถ้าวันนี้ มันมีอาการแล้ว ด่านต่อไปมันแค่หนึ่ง ที่เราบอกกัน3ด่านคืออะไร1กรอบสะสมโซนล่าง2เทรน3 EMA ถ้า3ผ่านเมื่อไหร่เนี่ย ก็มีลุ้น3ผ่านเมื่อไหร่ก็มีตอนนี้ผ่านมาแค่อะไรยังไม่ผ่านเลยนะ <laughs> อันนี้ผ่าน1ยังไม่ผ่านเลยแค่มีอาการเนี่ยUREKA ไม่รู้แอปสอบเดี๋ยวก่อนข่าวออกหรือยัง คุยถึงเรื่องประกันนะมา UREKA ได้ไง ให้บริการออกแบบผลิตเครื่องจักรสำหรับการประกอบและทดสอบชิ้นส่วนยานยนต์อ๋อยานยนต์ UREKA เพิ่งตื่นหรือไงยานยนต์เข้าไปไหนแล้วนะฮะ น่าจะเพิ่งตื่นนะครับ ไม่รู้เลยเนี่ย อ๋อเหรออ๋อเหรอโอเคโอเคก็เก็บไว้ใน list ไว้ก็เก็บไว้ใน list ถ้าเมื่อไหร่มีอาการหรือเขียวขึ้นมาชิด EMA อย่างเงี้ย อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ น่าจะ ไม่ใช่ฝั่งนี้แหละมีเขาเรียกว่ามีอาการแต่ยังไม่ confirm นะครับโอเคไปดูในฝั่งของ ต่อไป อ๋อ DPAINT เหมือนกัน วันนี้ผมเจอ แปลกประหลาดหลายตัว เมื่อวานเนี่ยเราก็ไม่อยู่เราเห็นเป็นแท่งวันที่2ไปซะแล้ว แปลกไหม เห็นความผิดปกติไหม ทั้ง volume และนิสัย พวกนี้นี่กระจอกไปเลยกระจอกไปเลยเนี่ย นี่ ของจริงเปล่า มาแล้ว นะครับผมเห็นตั้งแต่เมื่อวานเฮ้ยอะไรวะกลับบ้านมาไม่ทัน ก็ เนี่ยเป็น downtrend มาตลอด เขาเคยเกิดโศกนาฏกรรมถ้าใครเข้าตลาดมาทัน เขาเกิดโศกนาฏกรรมครับ เห็นไหม เนี่ยผมลากเมาส์เนี่ย นานแล้วคือลากเมาส์แท่งเดียวเนี่ยหลายวิเลยนะเนี่ย นี่คือโศกนาฏกรรมครับใครเข้าตลาดมาทันเจ้า DPAINT เนี่ย IPO วันแรก ในทางกฎหมายก็ไม่ผิดนะฮะเพราะเขามีสิทธิ์ แต่ในทางมารยาทอ่ะคือคุณไม่ได้เกรงใจ มวลชนที่เข้าไปร่วม ลงทุนกับคุณเลย นะครับ วันนั้นเนี่ยแล้วเป็น IPO ที่สยองมากนะฮะ ขึ้นไปถึง22ปิดตลาดไปที่12โหดไหม IPO วันนั้นนะฮะ ผมนี่จำติดตาเลยนั่นคือกับดัก IPO เลยนะครับช่วงวันนั้นนะเดือนน่าจะเดือนตุลาคมหรือเปล่า เดือนตุลาคม สยองมากนะฮะ แล้วพอไปข่าวไปออกโอ้ หมดเลยหลังจากนั้นเนี่ยก็อาจจะมีนักลงทุนหน้าใหม่เนี่ย เข้าไปสะสม เนี่ยอาจจะมองเป็น distribution ก็ได้เพราะว่ากรอบเนี่ยเขาไม่ทำโลแล้ว แต่เขาออกข้างแบบน่าเบื่อ ออกข้างแบบน่าเบื่อ จนกระทั่ง เขากลับมาหรือยังแบบนี้ EMA 89 วันแรกเมื่อวานวันนี้นับ 2 พร้อมวอลลุ่มด้วยนะครับเล็กอ่ะ แต่ผมมองว่าในเชิงเทคนิคอลเนี่ย มาแล้ว ไม่รู้ว่าพี่เขากลับมาแล้วหรือเปล่า ก็ในส่วนของมองเป็นไซเคิลสั้นๆเนี่ย ก็จะประมาณนี้นะครับ 10.3 เป็น A นะฮะ ถ้ามองในภาพใหญ่นะเอาตรงนี้ก่อนเล่นเป็นไซเคิลสั้นๆไปไอ้แท่งยาวนี่อย่าเพิ่งไปนับไม่งั้นเนี่ยนับเบื่อแน่นอนมันยาวเหลือเกิน นะฮะตรงนี้เป็น A ไปก่อน 10.3 เป็นภาพใหญ่ A นะครับไซเคิลค่อนข้างกว้างหน่อย ABC จะค่อนข้างกว้างเผลอๆวันเดียว 10.3 คือลงทั้งชาติขึ้น3วันอะไรอย่างเงี้ย ไม่แน่นะครับเพราะว่ามาแล้วเด่นชัดเชียร์ไม่ค่อยเห็นอะไรเด่นอะไรแบบนี้นะฮะแต่ก็ไม่เชียร์การซื้อขายนะผมพูดตามเทคนิคแล้วก็ระมัดระวังนะหาแมสให้เจอก่อนที่จะตัดสินใจ นะครับหา mass ให้เป็น นะแล้วก็ money management ให้เป็นแบ่งไม้แบ่งอะไรกันตบลงมาเนี่ยซื้อทุกครั้งเนี่ยต้องคิดว่าเราต้องผิด ไม่ต้องไปกลัวว่าต้องซื้อทุกครั้งคิดว่าเราต้องผิดไว้ก่อนอย่างน้อยเราต้องผิดอย่าไปคิดว่าเราต้องถูกเพราะว่ามันคือตลาดทุนครับเราจะมาเหมาว่าเราจะถูกทุกครั้งเนี่ยบ้าบอครับไม่มีทางแน่นอนซื้อทุกครั้งต้องคิดว่าเราต้องผิดผิดแล้วทำไมต้องแบ่ง ซื้อทุกครั้ง bias เลยว่าเราต้องผิดแน่นอน อย่างน้อยถูกทางแต่อาจจะผิดราคา ต้องมี mindset แบบนี้ถูกทางฉันถูกแน่นอนฉันไม่ได้ซื้อฝั่งนี้ ฉันมี mindset 3 อย่างคือ 1 กรอบสะสมโซนล่าง 2 trend line 3 EMA 89 ถูกหมดติ๊ก checklist เลย 1 2 3 กรอบสะสม trend line EMA 89 ผ่านหมดแล้ว volume ก็มาแต่ฉันอาจจะซื้อผิดราคา ฉันผิดแน่นอนฉันขอแบ่ง แบ่งสักกี่ครั้งจะเคลียร์ฉันได้กี่ครั้งอ่ะฉันขอ5ครั้งแล้วกัน ฉันไม่ค่อยแม่นฉันขอ5ครั้งแน่จริงลงมาฉันซื้อเพิ่ม อะไรแบบนี้มี mindset แบบนี้นะฮะ อง gap gap เชื่อมโยงgap เชื่อมโยงชอบอาจจะอย่างนี้ก็ได้พี่สุตาน้ำมันไง น้ำมันดิบ downtrend 82แล้วพวกนี้ต้นทุนถูกลง อย่างที่เคยบอก TOA ก็มานะ